สวัสดีค่ะ มาเด้อค่ะ มื้อนี้เมนูส้มแข่ว ตะลิงปิง มาเด้อค่ะ แซ่บๆ มันฮ้อนแฮงเนาะ กินอีหยังมันจั่งสิวะเนาะ ส้มนี่แหละจ้ะ มา แซ่บๆ ตะลิงปิง ว่าแฮง บางลูกก็แซ่บเด้ มา ตาแจ้งก็แล้วกันน่ะ <laughs> เอา คือบ่มีเม็ด <laughs> ซื้อมานี่อยากได้เม็ดเด้เนี่ย มาเด้อจ้ะ เมนูตาแจ้ง ตาแจ้งก็แล้วกันน่ะ แซ่บ เฮ็ดแบบสดๆ แซ่บหลายเด้อ มาค่ะ มาเด้อ หาเม็ดคือสิบ่มีอะ มาค่ะ เวลาเฮากินน่ะ หน่วยใหญ่ เวลาเฮากินเนาะ เวลากินน้ำสิหวานนี่แปลกเนาะ อันนี้เม็ด นี่เด้ สิเอาเม็ด คันบ่กัดก็บ่ฮู้ ส้มหลายเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ที่ติดตามรับชมยายวรรณพาแซ่บเนาะค่ะเนาะ เมนูส้มแข่ว ส้มคัก ส้มอีหลี มันก็ว่าเด้พี่น้อง เวลาเฮากินเมนูส้มๆ แบบนี้เนาะ ไปเมื่อยๆ มาน่ะ ไปข้างนอกเมื่อยๆ มาเนาะ มาได้ส้มนี่ โอ้ย มีแฮงเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ ที่ติดตามรับชมยายวรรณพาแซ่บเนาะค่ะเนาะ คลิปหน้าเฮามาพ้อกันใหม่ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ